โอเลี้ยง
โอวันติน
เฮ้ย ยกที่3เริ่มขึ้นครับต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
รถไฟจะออกกันเนี่ย
จะออกแล้วแล้วลูกพี่เรา
เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยใครถีบมาเมื่อกี้เนี่ย
มันผลัก
ไอ้นี่มุกนี่หา มุกนี่โคมุกนี่โค โทรศัพท์เครื่องนี้ใช้ได้ที่อำเภอไหน
อำเภอใจ
เอาแล้ว
เอาของเขาไปเล่นทำไม
มึงเล่นก่อนแล้วเราจะขำเหรอ
เขาต้องเล่น
เขาก็รู้แล้วไงเขาก็รู้อำเภอใจ
รู้เล่นทำไมมึงเล่นดักมุกนิ้วเขาก็ไม่ฮาดิ
เอามา
ตามล็อกเดี๋ยว
เอาใหม่แล้วมันจะขำเหรอ
เล่นเต็มๆมาหาเอาใหม่ก็เอาใหม่เอา
ลองอีกเที่ยวลองอีกเที่ยว
มึงเล่นไปก่อนแล้วมันจะไปฮาได้ไงอ่ะ
หาเชื่อก็หา เอาใหม่มา เริ่มมาแล้ว
เอาเล่นใหม่นะ นี่โทรศัพท์เนี่ยใช้ได้ที่อำเภอไหน
อำเภอพยุหคีรี
อำเภอไหน
อำเภอสำพาน
อำเภอชัยโย
ไม่ใช่
อำเภออะไร
อำเภอใจ ได้แล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ดีแล้วล่ะเอาเครื่องใหม่
นะครับ ไปแล้วนะครับไปนะครับไปซ้ายโอ้โหไวมากครับโอ้โห ไวจริงๆโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย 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 เร็วโอ้โหไวจริงๆต่อแล้วครับต่อแล้วครับโอ้โหไวมากโตเลยอย่างกับหนูเลยไป นะครับหนูแล้วครับไวมากเลยครับเร็วเร็วจริงๆเลย จะล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มปั๊บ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 โอ้โห สองแล้วนะครับสองแล้วนะครับสุดท้ายตัววิ่งแล้วจริงๆ โอ้โห แล้วแม่ไวจริงๆโอ้ยปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ โอ้โห พร้อมเที่ยวที่หนึ่ง เดี๋ยว ทั้งหมดนี่ต้องเอาขาไปนะหัวต้องอยู่ข้างบนตลอดนะหัวอย่าโยนลงล่างนะ
ผมจะพยายามครับตรงนั้นนะครับ
พร้อมไปเที่ยวที่หนึ่งไปแล้วไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีโค้งมาโค้งมาให้ได้เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกไปเอาแล้วนะครับดูตรงนี้นะครับปั๊บไปโอ้โห เอาแล้วครับ ไป โอ้โห นี่ เอาแล้วครับ เที่ยวที่สองดูขานะครับดูขา เอาแล้ว มา
ไม่ทัน
โอ้ย แล้ว
เกินแล้วค่ะเกินแล้วค่ะ
เอาละ จะแรกดีมากเที่ยวสองมันมาอยู่ตรงนี้ครับมันยิ่งอะไรครับตรงนี้ครับ ยังไม่อยากคุยกับใคร
สติต้องตั้งให้มั่นอยู่กับคนชื่อปัญญาต้องมีปัญญาสิ
เที่ยวที่หนึ่งเที่ยวที่หนึ่งไปแล้วครับไปแล้วครับตรงไปแล้วครับดู ไปแล้ว เร็ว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 มา มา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 บอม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  เร็วเร็วเร็วเอามาเร็ว เร็ว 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 เร็วเร็ว เร็ว อะไร เร็ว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 
เร็วเวลาเหลือเยอะ เวลาเหลือเยอะเร็ว เร็วเร็วเร็วเอ้ามัมโซ่โซ่มัมโซ่โซ่
ไอ้จอมยุทธเท่าคังคกอยู่ไหน
เข้ากองช่วยกันด้วย อยู่นี่เว้ย
เตรียมตัวตายได้แล้วไอ้เท่าคังคก
เฮ้ยเฮ้ย เราเจออาวุธมามากพอแล้ว กรุณาชี้แนะข้าหน่อยเถอะท่าน ว่าอาวุธในมือท่านน่ะเขาเรียกว่าอะไร
ที่ท่านเห็นนี่มันเป็นอาวุธที่ร้ายกาจ ภาษาอังกฤษเรียกปังกี้
ปังกี้
ปังขี้
เดี๋ยวพบกับอาวุธลับของข้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ของปลอม
แล้ววิชาต่อไปเจ้าเตรียมตัวรับมือได้วิชาตัวเบาเตรียมตัวเฮ้ย ลงลง จะด้วย กลัวแล้ว เอา ขึ้นไปหน่อย
ท่านบอกข้ามาซะดีๆ ว่าคัมภีร์อยู่ไหน
คัมภีร์อยู่ไหนคัมภีร์วิชาตัวเบาอยู่ข้าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอยู่กับไอ้ก๊วยเจ๋ง
มาแล้วท่านพี่
ขอคารวะท่าน เราต้องการเจอ ก๊วยเจ๋ง
ไม่อยู่
ไม่อยู่ได้ไง ถ้าไม่อยู่ก็ทุกคนเปิดประตูให้ข้าเข้าไปเลยเถอะ
เจ้าแน่ใจว่าจะเข้ามา
ใช่แล้ว
งั้นเข้ามาได้
ออกจากแล้ว
ท่านพี่
เดี๋ยว
ฮะ
ท่านเข้าไปใหม่ดิ ปิดประตูนะ ข้าลองกดกินเล่นคงไม่ถือสานะเปิดประตูที อ้าวนึกว่าใคร โอ้เดี๋ยวนี้ท่านฮิตเลี้ยงอีกัวน่าเหรอ ฮะ
เขาเรียกสิงโต
สิงโตเฮ้ยไอ้กล้วยเจ๋งแน่จริงออกมาสิวะ
มาแล้ว เฮ้ย จัดหน้ามาแล้ว
ทางคุณเจ๋
บอกแล้วให้ข้าเล่นเป็นตัวนี้ เฮ้ย
น้ำหนัก
เอ็งร้นหาที่ตายหรือไง ทีหลังอ่ะเอ็งจะดึงขึ้นอ่ะบอกข้าก่อนสิ รอสะดาบข้าหักเลย ชันเฟย เฟยยังช่างเฟย เฟยยังช่วยตั้งไว้ เฟยเฟยจังเย่ ไว้สั่งเอาลงเอาลง ไว้สั่งไว้จังเอาลง
เฮ้ยไอ้กล้วยเจ๋งวันนี้มึงต้องตาย ว่ามาสองคน จะมาเอาชีวิตกล้วยเจ๋ง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดฆ่ามันเลย ฆ่า มันเลย
เดี๋ยวก่อนให้กูจัดสลิง โอ้ยสายคุยช่างปุย คุยช่างตุยยงหุย ไม่ค่อยมั่นใจ ว่ามันหล่วงลงมา ไว้เอาสั่งตุยเย่ ไว้สักเอาลงก่อน เอาลงก่อน เอาลง ทีหลังไม่เอา แล้ว เอาละ ข้าจะให้เจ้าเห็นวิชาตัวเบาอันสุดยอดเกาะดอกท้อข้าเคยถล่มมาแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปเอาขึ้นไปบนอีก
วิชาตัวเบามีจุดอ่อนคือต้องใช้ของเบายิง
เฮ้ยเฮ้ย คิดว่าจะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอโอ๊ย เดี๋ยวก่อน โอ๊ย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
วิชาตัว
โอ๊ยโอ๊ย ยิงที่ไหนข้าไม่ว่ายิงกล่องดวงใจก้วยเจ๋งข้างั้น ข้าจะให้ เจ้ารู้ไหมว่าข้าแสบ
ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาของการแข่งขันแล้วนะครับก็จะเป็นการไต่หน้าผาจำลอง7แผ่นปีนขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมาพอ1 2นี่คุณจะยังตรงๆนะเพราะแผ่น3มีช่องโงกนะครับ
แผ่น3จะเอียง ออกหน่อยครับ
ครับไป4ไป5ไป6ไป7แล้วยังไงครับไปถึงจนกระทั่งสุดปั๊บ
ไปถึงแผ่นที่7เราจะมีตะเกียบ
นู่นนะฮะที่เป็นกากบาทแดงๆใช่ไหมครับ
ตะเกียบ1คู่ครับผม
เมื่อหยิบได้แล้วสมมุติว่าหยิบได้แล้วครับเราว่า มือไม้เขาก็จะสั่นครับ ขาเขาก็จะสั่นครับเพราะเขากว่าจะปีนขึ้นไปได้ ก็จะต้องเดินขึ้นมาทางด้านนี้ นะครับด้านนี้จะมีกระบะถั่ว <laughs> ให้เขาหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาแล้วจะเห็นไหมฮะมีขีดแดงๆต้องห้ามเกินขึ้นมาข้างบนไปที่2 3 4 5 6จนกระทั่งถึง6พร้อม ไปแล้วนะครับ1แผ่น2โอ้โหไปเร็วมากเลยครับไป3 4กระโดดเร็วเหลือเกินโอ้โหเร็วเหลือเกิน นะครับหยิบตะเกียบนะครับลงลอยตัวเลยครับลอยมาแล้วนะครับแม่ไวมากเลยนะฮะใช้เวลาไปนิดเดียวเองนะครับ10 วินาที12 วินาทีนี่ถั่วแล้วครับนี่ถั่วแล้วนะครับนะครับเซตที่1ครับเซตที่1ครับ ไปเลยครับเซตที่2ครับยัง20 วินาทีนะครับอ้าวแม่เซตที่2เสียดายครับไม่ลงเซตที่2ครับไปครับเซตที่3เซตที่3ครับไปเซตที่4ครับ28เองโอ้โหเร็วจริงๆไปเซตที่5ครับเซตสุดท้ายเซตสุดท้ายนะครับปั๊บโอ้โห โอ้โห ขอโทษสมัยก่อนเป็นลิงไม่ใช่มีฮะโอ้โหพอแผ่นที่4เนี่ยแหมจะใช้เวลามากมายเหลือเกิน1 นาทีนะครับพร้อม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แม่ไปเรื่อยๆครับไม่ได้ไปอย่างเร็วครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ติดตรงแผ่น3นี่ยากครับแผ่น3แผ่น4ไปแล้วครับ แผ่นที่4ไปแล้วครับตรงนี้จะยากสุดเขาก็เริ่มมีหงายแล้วครับเริ่มมีหงายแล้ว19 วินาที แม่มันยากตรงแผ่นบนนะครับแผ่นบนนี่ยากมาก โอ้โห ครึ่งนาทีแล้วครับ ตรงนี้จะยากซื้อใจนะครับ เอาละครับขึ้นไปได้ขึ้นไปได้จับด้านบนได้ โอ้โหแต่ข้างบนนี่จะยากมากครับ พอเริ่มจะหาที่ไม่เจอแล้ว อีกนิดเดียวนะครับตะเกียบตะเกียบอยู่สูง ตะเกียบอยู่สูงแล้วกัน โอ้โหตะเกียบอยู่ไหน ใจนิดเดียวอีกนิดเดียว ลงไม่ได้ด้วย
เฮ้ยตกแล้ว
ลงไม่ได้ด้วย
ตกแล้วตกแล้ว
โอ้ย
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
เร็ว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  โอ้ย โอ้ย โอ้โห
ไม่เก่งหรอกแต่ลีลาสวยงาม
แล้วคุยจังเลยเคยปีนต้นงิ้ว
ภูเขา
ต้นงิ้วน่ะเอง
พร้อมไป ไปแล้วนะครับโอ้โห แต่ไหวไหมครับแผ่นที่สามยากครับแผ่นที่สามไปแล้วครับแผ่นที่สามได้ไหมเอ่ยผ่านไหมครับผ่านไม่ผ่านครับแผ่นที่สี่ได้ครับขึ้นแผ่นที่สี่ครับจับได้ครับ ติดแผ่นที่สี่นะครับจะค้างแผ่นนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับขึ้นแผ่นที่สี่จับเป็นท่าอยู่ อย่าไปยากแผ่นที่หกนะฮะแผ่นที่หก ไปได้นะครับอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวนะครับขึ้นไปได้ถวายครับขึ้นไปเลยสเปคขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยโอ้โหจะปิดแผ่นที่หกนะครับนิดเดียวนิดเดียวไม่มีเดียวนะครับยึดไม่ได้ครับติดไม่ติดติดไม่ติดได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วหยิบเลยหยิบเลย รับปั๊บลง ลงเร็วลงลงแล้วแล้วลงแล้วลงหมดเลยหมดเลย ปั๊บเร็วมีเวลาปั๊บเร็วเร็ว เร็วสี่ ปั๊บ ปั๊บ เร็วโอ้โห โอ้ย เร็วสามเมตรสามเมตรเร็วสามเมตรอีกสามเมตรสามเมตรเร็วอีกสอง อีกสองอีกเมตรเดียว เร็วเร็วเดียว เร็วเดียวเร็ว เร็วเดียว